สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มา พาชมสวนผักอีกเช่นเคยค่ะ อันนี้ก็ยามเย็นนะคะ วันนี้อากาศดี ก็จะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ คือคือที่พามาชมนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีของดิฉันเองนะก็คือปลูกพืชแบบตัวตายตัวแทนนะคะ คือ ตัวเก่าพอตัวเก่าเริ่มหมดลูกนะคะ เริ่มไม่ให้ผลผลิตแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแซมตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ พอตัวใหม่ขึ้นมาสูงปุ๊บ ดิฉันก็จะตัดไอ้ตัวเก่าให้มันตายเพื่อจะแล้วก็ค้างตัวเก่าค้างเก่าก็จะไม่ได้เอาออกนะคะยังไม่รื้อ และพืชตัวใหม่ก็จะขึ้นมาค่ะ พืชตัวใหม่นี้จะขึ้นมาแทนค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือรุ่นเก่าคือแตงร้านรุ่นเก่าก็หมดลูกแล้วนะคะก็ก็กำลังจะทำลายทิ้งแล้วค่ะ อันนี้ก็คือถั่วที่ปลูกรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันกับที่ปลูกแตงนะคะ นี่ค่ะกำลังให้ผลผลิตค่ะ ค่ะ อันนี้คือต้นรุ่นรุ่นแรกนี้ก็คือให้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็เก็บไปบางส่วนแล้วค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ค่ะ อันนี้คือรุ่นใหม่ก็กำลังขึ้นขึ้นขึ้นค้างนะคะ นี่ค่ะจะให้ดูระยะห่างๆเลยค่ะ จะได้เห็นเต็มๆนะคะ อันนี้คือถั่วถั่วรุ่นที่สองค่ะ คือปลูกก็กะว่าตัวตัวรุ่นแรกนี้ ไม่ไม่ให้ผลผลิตแล้วก็ตัวใหม่ จะให้เริ่มให้ผลผลิตค่ะ แล้วเราก็จะ ทำลายรุ่นเก่า แล้วก็จะเริ่มปลูกแซมตัวใหม่ขึ้นมาทดแทนทันทีค่ะ ค่ะ นี่ก็แตงแตงนะคะแตงอันนี้รุ่นที่สองแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็ปลูกหมุนเวียนไม่ได้ปลูกเยอะนะพื้นที่นิดเดียวค่ะ แต่ก็ยังหมุนเวียนพอได้ก็ให้ผลผลิตได้ได้เก็บอ่ารับประทานเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เมื่อเช้าก็เก็บไปไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังยังยังมียังมีลูกอยู่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยพรุ่งนี้เช้าก็จะเก็บอีก ค่ะ ก็ยังมีอยู่หลายลูกอยู่ค่ะ ก็ปลูกหมุนเวียนไปอย่างนี้แหละค่ะ สลับไปเรื่อยๆกับว่ารุ่นนี้รุ่นนี้เริ่มเริ่มวายเริ่มไม่ให้ผลผลิตนะคะก็ดิฉันก็จะลงรุ่นใหม่ค่ะ เพื่อจะมาทดแทนรุ่นเก่าค่ะ อันนี้อันนี้รุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดนี้กำลังกำลังขึ้นค่ะ ก็กะว่ารุ่นรุ่นที่กำลังให้ผลผลิตนี้หมดหมดหมดผลผลิตตัวนี้ก็จะน่าจะเริ่มให้ให้มีผลผลิตขึ้นมาค่ะ อันนี้ปลูกแซมกับต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะสี่ห้าหลุมค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะแซมอยู่นี่ค่ะ เนี่ย ค่ะ กะว่าตัวเก่าหมดลูกแล้วก็รุ่นใหม่ก็จะเริ่มให้ผลผลิตค่ะนี่ก็แซมไป ก็ไม่ได้ทำอ่าปรุงดินอะไรนะคะ ก็เป็นดินที่ปลูกเก่าของต้นหอมค่ะ หอมก็ลงหัวแล้วค่ะ อันนี้นี่ก็จะเป็นอ่า บวบหอมเออบวบบวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยมก็กำลังเริ่มจะขึ้นค้างค่ะอันนี้ก็เมื่อเช้าก็เริ่มจะทำค้างให้เนี่ยค่ะ บวบเหลี่ยมขึ้นนะบวบงูมีสองกอ ก็ปลูกผสมอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ แต่ก็ให้อ่ามันก็ เพราะเราไม่ได้ปลูกทำแบบเป็นธุรกิจเนาะก็ปลูกไว้กินเองแล้วก็แบ่งปันเพื่อนเพื่อนฝูงนะคะ นี่ค่ะเนี่ยรอบๆก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็กำลังเริ่มดอกค่ะ นี่ค่ะ ผสมอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะ ผักบุ้งก็อันนี้รุ่นที่สองแล้วค่ะ ถอนแบ่งละเริ่มเริ่มแบ่งแบ่งปันเพื่อนเพื่อนฝูงแล้วค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เนี่ยภาพโดยรวมค่ะ ก็เป็นเป็นพื้นที่เล็ก ๆ นะคะไม่ได้พื้นที่ใหญ่ แต่ก็ปลูกผสม หมุนเวียนค่ะ เป็นตัวตายตัวแทนตัวตายไอตัวที่ตายไปตัวใหม่ก็จะขึ้นมาแทนทันทีค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็ปลูกหมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ ไว้คลิปหน้าชมอ่าพามาชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ